そこをどけ。
ถอยไป
秋山。
ติดตามชม live stream และพูดคุยกันแบบสดๆได้ที่ twitch dot tv slash kgr underscore keng เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย safe key เทไกชิ Street ใครเอากุญแจเซฟมาซ่อนไว้ที่นี่วะ สองสองหกเก้า ใครเอาตู้เซฟมาซ่อนไว้นี่ แล้วตู้เซฟที่มีโอกาสไขได้ด้วยนะ ตู้นี้ด้วยเหรอ เฮ้ย โดย กางเกง กางเกงใน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่ก็สู่channel ของเราครับ แล้วอยู่กับ game Yakuza ภาคหกนะครับ อยู่กับ chapter ที่สองแล้วนะ ระหว่างนี้ที่แบบพยายามตามหาความจริงกันอยู่นะ ว่าใครเป็นคนชนฮารุกะหรืออะไรก็ตามแต่นะฮะหลังจากไปเจอไอเด็กปากแซบมาแล้วนะ part นี้เอ่อเราน่าจะต้องพยายามหาเรียกว่าเป็น lead ใหม่นะฮะ ซึ่งตอนนี้อ่ะคิริวซื้ออ่ะของกินมาดื่มซะหน่อยสดชื่นชุ่มคอ น้ำวิตามินซี เขาบอกว่าให้เดินไปที่นี่ฮะ part ที่แล้วเราให้มาม่าติดตั้งแอปไอ้นี่แล้วเนาะเขาบอกให้มาที่นี่นะ
あの、ちょっといいですか？
เออคุณพอมีเวลาสักนิดนึงไหมฮะ
あなた、すごく強そうですね。
คุณค่อนข้างดูแข็งแกร่งนะ
それに、正義の心を持っている。
แน่นอนว่าคุณจะต้องมีความยุติธรรมในหัวใจแน่นอน
いやー、目を見ればわかります。あなたなら、この街を救えるかもしれない。
คุณน่าจะเป็นคนที่สามารถช่วยเมืองนี้ได้
何だ？これはすいません。
ได้โปรดนะครับ
私、トラフルと申します。
ผมชื่อโทระฟุรุ
この街も随分物騒になりましてね。
เมืองนี้มันเต็มไปด้วยพวกหมาแล้วก็พวกใช้ความรุนแรงอาชญากรรมเต็มไปหมดเหมือนเป็นโรคร้าย
実は、街の至る所で凶悪犯罪が起きてるんです。警察も手に負えないほどにね。
แม้ตำรวจยัง
こんな状況で
สู้กับมันไม่ได้
のんびり警察に頼っていたら
เรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยไม่มีทางเลยที่ตำรวจจะทำได้เหมือนเมื่อก่อน
手遅れになってしまう。すでに被害を受けた人も多いんです。
ตอนนี้ประชาชนพวกเราไม่ปลอดภัยต่อไปแล้ว
だから私、この街のトラブル用エスエヌエスを開設したんです。
ผมก็เลยสร้างโซเชียลเน็ตเวิร์ก
この街で何か事件が起こったら
จะคอยบอกกล่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองนี้
投稿してみんなで助け合おうって。
ให้กับผู้คน เพื่อจะขอความช่วยเหลือ
だからこの街を救うためにも
ยิ่งเราช่วยได้มากเท่าไหร่ เมืองนี้ยิ่งปลอดภัยกับบ้านของเรามากเท่านั้น
あなたに力になってもらえないかなと。
そう。
ผมว่าคุณจะช่วยร่วมมือกับเรานะครับ
いいだろう。
เออก็ก็ได้
桐生だ。
ฉันชื่อคิริว
桐生さんですね。
คิริวใช่ไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ
ありがとうございます。ではエスエヌエスに登録しますんで。
เดี๋ยวผมจะ อ่า register คุณเข้า Tumblr นะครับ
これでよし。
เอาล่ะ
これから神室町に起こっている事件がエスエヌエスに届きます。もし助けていただけるものがあれば、ぜひ解決に協力してください。
หวังว่าคุณจะพอช่วยได้ถ้าเกิดคุณมีเวลานะครับ
それじゃあお願いします。
ผมหวังว่าคุณมากนะครับ
神室町を良くするために
ช่วยให้คิมุโจเป็นที่ที่ปลอดภัยมากกว่านี้นะครับ
頑張りましょう。
อ่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคารุโจจะถูกโพสต์ไว้ใน Trouble นะ ไม่ใช่อันที่พอบอกประกาศให้ลบ not safe for work ทิ้งทั้งหมดแล้วหุ้นตกนะ เลือกโพสต์จาก list เพื่อเริ่ม mission ได้ ซึ่งมันอยู่ในมือถือเรานะ ซึ่งยังไม่มีเหตุการณ์ตอนนี้นะ ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นอีกไม่ช้านะครับ เดี๋ยวน่าจะมีเรื่องแน่นอน แล้วไปไหนต่อ ก็คือปล่อยกูลอยเลยใช่ปะ ไม่มีม้าสีชมพูให้เราฮะ สิ่งที่เราทำได้คือหาคนต่อยด้วยนะฮะ เผื่อจะได้แบบ drop เงินลงมาบ้างเงี้ย มีงานให้ทำไหม ทัมเบอร์นะฮะ ทัมเบอร์นะฮะ ทรัพเบอร์ เอ๊ะ นี่ไง ทรัพเบอร์ มีคนโทรมาด้วย ฮัลโหลครับ
伊達さんか。
ดาเตซังเหรอ
ああ、俺だ。
ฉันเองนะ
今、病院に秋山が来てる。
อากิยาม่าอยู่นี่อ่ะ
用事が済んだら病院へ来い。
นายกลับมาตอนที่นายว่างแล้วกันนะ
俺はちょっと出かけるがな。
わかった。すぐ向かう。
ได้ครับ เดี๋ยวผมไป
それじゃあな。
อ่า ไว้เจอกัน เกมได้ให้หมุดหมายใหม่กับชีวิตเราแล้วนะ พร้อมกับทรัมเบอร์เมื่อกี้นี้ด้วยนะ ฉันเห็นผู้ชายนะ กลัวกำลังทำลายผู้หญิงอยู่ข้างหน้ามิลเลนเนียมทาวเวอร์ เออ ฉันได้ยินข่าวลือแล้วว่ามันคงเป็นอะไรที่ไม่ดีมากเลย พวกเวเนียทำร้ายกับผู้หญิงอะ ได้ Battle Master โอ้ มี Battle Technique ซึ่งไม่อ่านนะ <laughs> Extreme อ่า Tumbler ได้ ตอนนี้เราตอบกลับเขาไปแล้วนะครับ ว่าเราจะไปทำนะ หน้า Millennium Tower ใช่ไหม ได้เลย Quest Tumbler สีม่วงนะ นี่ใช่ไหม อะไรอะ มีอะไรอีกอะ มีพวกคนเมาอยู่ที่ Public Park สามอ่ะ เออ เออ ทำให้ทุกคนไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่เลยอ่ะ ต้องหยุดเขานะ เดี๋ยวกูรับ ทำทีละ quest
なあ、この後暇か？
นี่
何をやってんだ？
<laughs> เหมือนกูเข้าไปร่วมวงกับเขาเลยก็ไม่รู้ โอ้ย มึงเปิดกันแรงมากเลย มึงไม่ให้สัญญาณกูเลย นี่กูใส่กางเกงในเหล็กแล้วเนี่ย ไม่ช่วยเหรอวะ เออ บอเดยัน
しばらく寝てろ。
มีอะไรกันฉันเห็นคนทำร้ายอ่ะฮะ อันนี้มาใหม่ โดนจัดการไปแล้ว อ่า จัดเขาจัดการเหมือนกับแบบว่ารถบนถนนเลยอ่ะ อันนี้อันหนึ่งเมาที่ Public Park สามได้ นี่ใช่ไหมคนเมาที่ว่า ซอสอัพซอส เป็นไรไหมครับ
なあ、あんた、酒持ってきてくれへんか。
ดื่มเหล้ากันหน่อยไหม
なあ、あんた。なあ。
อ๋อ ต้องไปซื้อมาให้อีกนะ เวเนย
いらっしゃい。
มีเหล้าขายไหมครับ วันนี้ไง อันนี้ปะ วิสกี้ เอ้ย แต่ดีไปเปล่า มีแบบกระป๋องก็ได้ ไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่มีโลเกตกว่านี้เหรอ อ่ะ ก็ได้วะ นี้ก็นี้ พันห้า เฮ้ย ตังค์ก็จะไม่เหลือ ไม่น่าลงกับมาจองเลย
ありがとう。
なあ、あんた。あ、ええんか？
เออแล้วหน่อยไปละ
そうそう、これや。おおきに。
อ่าเป็นทีการกระจัดจัดการพวกเขาก็ใช้วิธีการซื้อของให้นะ อ่า อ่า Not how I saw from him I get I give a ดังหมอแอลกอฮอล์ <laughs> ด้วย เออ มันจะได้ไปยุ่งกับคนอื่น นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปส่งงานหน่อย ไปไหนแล้ว ฮัลโหล ถ่ายรูปกันก่อน ถ่ายรูปหน่อย เร็ว ถ่ายรูปหน่อย นี่อย่าไปโพสต์ลงโซเชียล พอนะทำเบลเลอร์อะไม่ไหวแล้วเหนื่อย ไปโรงพยาบาล
初乗り料金な。
อย่าให้ไปบ่อยนะครับ
かしこまりました。
ผม
それでは出発いたします。
ผมมีปัญหาทางด้านการเงิน
桐生さん。
อ่ะ <laughs> ก็ว่าทำไมมาได้อากิมาเปลี่ยนชุดแล้วนี่เอง
秋山。ん
ฮะ
なんだ。
อาบน้ำแล้วเหรอ
ずいぶんさっぱりしたな。
いや、まあ、
อ่าครับ
汚い格好じゃ病院に入れてもらえなかったもんで。
แค่รีบความรีบบอกครับวิ่งผ่านน้ำเฉยแต่บอกผมทุกอย่างแล้ว
伊達さんから大筋は聞きました。はるかちゃんはまだアイシーユーです。
ว่ากาจังยังอยู่ ไอซี
今んとこ
ยู เหรอครับ
動きはありません。
そうか。
เธอยังไม่ตอบสนองเลย
それより桐生さん、
อย่างนะครับคิริว
はるかちゃんの子供のことでちょっと。
เรื่องเด็ก
ん
ของ
区の児童相談所ってのが来てます。桐生さんに一言挨拶したい。
ฮารุกะครับ ตอนนี้อยู่ชายเซอร์วิส
沢村遥さんの関係者の方ですね。
ผมเกี่ยวใช่ไหมครับ
児童福祉士の野尻と言います。
ผมนิจิโจะจาก
こちらの病院から子供を引き取るようにと連絡を受けまして。
คุ้มครองเด็ก อ่าอะไร
何？
沢村さんにご親族はいないということですので、お子さんはこちらでお預かりします。今回のようなケースでは通常の手続きですので、それじゃごめんください。
หืม
はるかの子供を児童養護施設に送るってことか。
เด็กของนั้นจะไปอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กเหรอ
ええ、まだいっさいくらいなので、正確にはおそらく乳児院ですが、
ไม่ใช่ลูกฮารุกะ หรือหรือใช่อ่านไม่ทัน
少なくとも沢村さんが回復されない限りは施設へ送られます。
เขาอ๋อเขาต้องไปที่นั่นจนกว่าจะ
待ってくれ。俺は沢村遥の親代わりで
ฮารุกะจะฟื้นอ๋อเพราะว่าเลี้ยงไม่ได้ฉันคิริวฉันดูแลเขาได้เป็นผู้ปกครองเขา
桐生ってもんだ。赤ん坊の面倒は俺が見る。
ฉันจะดูแลเด็กคนนั้นเอง
あんたらには手間は取らせねえ。
桐生さん。
พวกมันไม่ต้องยุ่งหรอก
親代わりとおっしゃいますが、親族ではないんですよね。
ถ้าเกิดคุณบอกว่าเป็นผู้ปกครองของเธอแล้วก็ เธอคุณก็ยังไม่ได้พอมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แล้วเนี่ย
でしたら桐生さんのような自称関係者にお子さんを引き取ることはできません。だってほら、例えばもしあなた方が
คือถ้าคุณจะพูดอย่างนั้นเนี่ย
赤ん坊の臓器を売るような輩だったらどうなります？
มันจะแบบว่า
何？
はあ？
ใช้อวัยวะเด็กอะไรอย่างงี้ก็ได้
いや、確かに今のは大げさに言いましたよ。
ก็ขอโทษนะครับคืออาจจะคิด
でももしそういう人たちに赤ん坊を預けちゃったら、
มากไปหน่อยแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราส่งเด็กคนนั้นให้คุณเนี่ย
これ児童相談所の責任が問われちゃう。
ความรับผิดชอบจะตกมาที่เราทันที
今時は実の親が子供を虐待死させたってうちのせいだって言われちゃうんです。
ถึงวันนี้เนี่ยพ่อแม่ชอบตีเด็กแล้วก็แบบโทษ
こっちは人手が足りないっていくら言っても、そういう事情はお構いなしにね。
ทางแบบ สาธารณูปโภคอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่
まあそういうことなんで、
เราจะปล่อย
あなた方にお子さんを預けたら
เลิกเฉยกันเรื่องแบบนี้ไม่ได้
私の責任問題になっちゃうんです。どうかご理解ください。
จะโปรดเข้าใจพวกเราด้วยนะครับ
おい、野尻さんだったな。
คุณโนโนจิริใช่ไหมฮะ
児童相談所ってのは、あんたみてえなやつばっかりなのか。
นี่ทุกคนมันเป็นบ้าเหมือนคุณหรือเปล่าเนี่ยฮะ
そんなわけねえよな。
はい。
ฮะ
あんたの言葉は子供のことより、
คุณไม่สนใจเรื่องเด็กเลยนี่
てめえの立場だけが心配だっていう風に聞こえてしょうがねえ。俺もはるかも、施設で育った人間だ。
คุณแค่สนใจเรื่องตำแหน่งของตัวเองเท่านั้นแหละ ครับแล้วกับเราผมมาถูกเลี้ยงดูมาในสถานรับเด็กกำพร้า
親と呼べる大人のいない子供の苦しみは、それを味わった人間にしかわからねえだろ
ถ้าคุณโตขึ้นมาเนี่ยพ่อแม่ที่ได้ดูคุณเขาต้องเสียใจ
う。だから俺は、
ฟังนะ
まだろくに口も聞けねえような赤ん坊を施設にやりたくねえ。
ผมจะไม่ปล่อยให้คุณส่งเด็กคนนั้น ไปที่แบบนั้นแน่
はるかも目を覚ませば同じことを言うはずだ。
ๆฮารุกะคงบอกเหมือนกัน
何と言われても仕方がないんですよ。
แต่ถึงมันก็เปลี่ยนความจริงไม่ได้อยู่แล้วฮะ
それにもともとこの件はあなた方の了解を取る必要もない案件だ。
คุณไม่ได้มีความสัมพันธ์โดยตรง ไม่มีทางที่คุณจะดูแลเด็กคนนั้นได้
今回は警察が不用意にあなた方を呼んだせいでこんな面倒になってるだけでしてね。失礼。あとは病院の担当者と話しますから。
ตำรวจคนนั้นไม่น่าโทรมาคุณเลย
桐生さん、どちらへ？
แต่ดอเต็มโทรมาหาเราเองเลยนะ
俺は、はるかの子をあんな奴の好きにはさせねえ。
ยังไม่ว่าเด็กเด็กคนนั้นหลุดไปจากเธอได้
え？いや、桐生さん、
พี่ซัง
ちょっと待ってください。
ใจเย็นก่อนสิฮะ อืมนอนน่ารักเชียว น้องนอนอยู่คิริวทำอะไรน้องอ่ะ
そこまでにしましょう、桐生さん。
อย่าทำนะครับคิริวซัง
あの野尻って男は自分が施設に送った子供がどうなろうが構わねえと思ってる。
แล้วถ้าเกิดโนจิริเอาเขาไปล่ะ ถ้าเกิดขึ้น เขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้
今この子を守ってやれるのは俺だけだ。
คนเดียวที่ทำให้เด็กคนนี้ปลอดภัยได้คือฉัน
けどあいつの言い分にも一理あります。俺たちは桐生さんという人間を知ってますけど、言葉を選ばずに言えば前科持ちの元極道だ。
ก็ อาจจะมี คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ คุณก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับยากุซ่าอยู่ดีนะ
すいません。
โทษทีนะแต่ว่า
でもはるかちゃんが目を覚ますまでは仕方ありません。
ไม่มีอะไรที่ทำได้ กับเด็กคนนี้มากนักจนกว่า
赤ん坊はしかるべきところで預かってもらうしかないでしょ
ฮารุกะจะฟื้นขึ้นมา
もしはるかに万が一のことがあれば、この子は。
う。何言ってんですか、桐生さん。
ตึง
そんなことにはなりませんって。
ตึงเปรี้ย เนื้อเรื่องตึงเปรี้ย
だがそうなった時には、ハルトは間違いなく施設に送られる。
เขาจะพาฮารุโตะไป
そして赤の他人の俺には、
เราเด็กกำพร้าแน่
この子がどこの施設に送られたのかも
แต่เราทำอย่างนั้นน่ะ
決して明かされない。
ก็ไม่มีอะไรทำเราทำช่วยเขาได้เพราะเราไม่แค่คนแปลกหน้า
二度と顔を見ることさえできなくなる。
ทางกฎหมาย อาจจะไม่เจอเขาอีกเลยก็ได้
子供が施設に入れられるってのはそういうことだ。
และสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับเด็กที่ถูกส่งไปที่สถานเด็กกำพร้า
その後俺がどうあがこうが、もうこの子には何もしてやれなくなる。
ไม่ว่าจะพยายามมากขนาดไหน ก็ไม่มีทางที่ฉันจะช่วยพวกเขาได้อีกเลย
はるかも絶対にそんなことを望まねえはずだ。だから
นี่แหละเป็นแค่โอกาสเดียว
今しかねえんだよ。
何をしてるんだあんた。
ทำอะไรคะเนี่ย
その子をどうする気だ。
ปล่อยเด็กคนนั้นเลยเนี่ย
今話の途中だ。少し待っててくれ。
เออพวกเรากำลัง
ふざけるんじゃない。
ยุ่งอะ ไม่อะ
あんたは赤ん坊を下に下ろすんだ。
วางเดี๋ยวนี้นะ
早くしないとただじゃ済まんぞ。
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยพูดกัน วุ่นวายเหลือเกิน
この子は連れて行く。はるかが目を覚ましたら必ず返す。
ฉันจะเอาเขาไปด้วย
それまで俺に任せてくれ。
แต่ฉันจะเอามาคงเอาเขามาคืน
やっぱりダメですって、桐生さん。
ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
下手したら誘拐犯になります。もしそうなったら、
ขนาดนี้เรียกว่าลักพาตัวแล้วเนี่ย
俺ははるかちゃんに会わせる顔がない。
แล้วผมจะไปสู้หน้าฮารุกะได้ยังไงอะ
何のためにムショに行ってたんですか。
止めるな、秋山。
ที่มาทำเพื่อเธอเนี่ยเหรอ ฉันตัดสินใจแล้วอากิยามะฉันจะไม่เปลี่ยน
行かせてくれ。
考え直してください、桐生さん。
ใจ เออผมก็พยายามอยู่กันครับอากิยามะไอ้อาคิวซัง
俺にはあんたのやろうとしていることが正しいとは思えない。
ผมเรียกคุณมาที่นี่มัน
なんであんたはそうやって勝手に突っ走るんですか。
คิดผิดชัดๆเลย ครับมีชีวิตก็เถอะ
少しは自分の後先だって考えてください。
คิดถึงคนอื่นบ้างเถอะครับหุบปากไว้นะ
うるせえ。
俺だって分かってんだ、そんなことは。
ฉันคิดว่าทำไมรู้หรอกว่าอะไรที่ผิด
だが俺がどうなるか、
แต่ว่าจะเกิดขึ้น
周りにどれだけ迷惑かけようか、
ไม่ว่าคนอื่นจะเป็นยังไง
はるかの息子を守ってやるのは今、
ฉันต้องปกป้องลูกของฮารุกะให้ได้
俺しかいね
และฉันจะทำ
桐生さん。
พี่ริวซะ
え。お前はどうしても邪魔するって言うなら、
ถ้าเกิดนายยืนกรานว่าจะหยุดฉันแล้วก็
もう話し合いの余地はねえ。
ก็คงมีแค่วิธีเดียวแหละ อ๋อ
そこをどけ。
ถอยไป
秋山！
くそ、なんで俺がこんな目に。
เออไม่ฟังกันเลยหรือไงครับเนี่ย มึงต่อยกันในนี้นะ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ คิริว
ですか、桐生さん。
แป๊บนึง กินข้าวก่อน ลืมเติม มีแต่ชูกำลังว่ะ
ほっほー。
อืม พังหมด ไม่สู้ด้วยไหม เออ เขาก็ไม่ได้อยากสู้วะ เอาจริงๆ โอ้ย อากายิมาติดไฟแล้ว อากิไม่ให้เราเอาเด็กไปอ่ะ ฮะ โอ๊ย น้องยังนอนดีสบายอยู่เนี่ย เฮ้ย เตียงน้องแข็งแกร่งว่ะ นี่เอาหมี เอาคุณกระต่ายฟาด คุณกระต่ายมันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
たく、
เออ
あんた相手に俺が本気で殴れるわけがない。
เออนี่ผม สู้ไม่ไหวจริงๆนะ
とんだ殴られ損ですよ。
すまねえ、
โทษทีนะเกียร์ว่า
秋山。
สนุกไหมลูกเมื่อกี้นี้
本当に
คือ
その子を連れて行くしかないんですか。
จะเอา คือการเอาเด็กไปเป็นวิธีเดียวจริงๆเหรอครับ
厄介なことにしかなりませんよ。
ดูของเราจะแย่เอานะฮะ
考える前に手が動いちまうのは
ฉันรู้ว่าที่ฉันทำไปคิดถึงอะไรบางอย่าง
俺の悪い癖。
そんなだから
แหม ตอบดีเหลือเกินนะ
桐生一馬の生き方ってのは
นี่แหละครับ ทำไมถึงเป็นคิริวคาซุมะ
誰にも真似ができないんです。
มาพาน้องมานี่อะนะ น้องน่าจะหิวแล้วแหละ
もう少し待ってろよ。
เอ่อแป๊บหนึ่งนะหิวสินะ
わかってる。腹減ったんだよな。
เอ่อ ข้าวปั้นนะ
まさかそんなもの食わせるつもりじゃねえよな。
นี่คุณจะให้เด็กกินอย่างนั้นจริงเหรอ
伊達さん。
เอ้าแต่จะสร้าง
その子に食べさせるつもりなら
อาหารเด็กเนี่ยอันนี้
こういうのにしとけ。
ถ้าได้เด็กกินข้าวให้กินแบบนี้
相変わらず無茶するな、
ไม่เปลี่ยนเลยนะ
お前さんはよ。
ไอพอปืนหลวม ไอสมองกลวง
あら、
ว่าไงจ๊ะ
ママ。
นี่ หามมาม่า
さあ、あら。
落っことすなよ。そっとな、
อย่าทำหล่นนะฮะ
そっと。
ใจเย็นนะฮะ
わかってるって。
ค่ะ
はあ、
ถ้ามาม่าทำตกแล้วก็ <laughs> คิริวไม่เอาไว้แน่
児童相談所の野尻だったか。
จำไอ้นิจิริได้ปะ
うん？
いろいろうるさかったが話をつけといたよ。赤ん坊に何かあっても俺が全ての責任を取るっつってな。
ไอ้โนโนจิริอะ ทำ
そうだったのか。
นี่ ทำเพื่อผมเนี่ย
そしたらあいつこう言ってたぜ。なら私は何も知らない。
แล้วเขาก็บอกอะไรให้ดูแลเอง
今回の件は何も聞かされてないし、病院にも行かなかったで
เราคงลืมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลกันนาย
通させてもらうってな。てめえの責任にさえならなきゃ子供のことはどうでもいいらしい。ま、あいつは最悪の特殊ケースだ。
อืมก็คือสุดท้ายก็คงไม่ได้ทำใช่ไหม
本人もいやいや人手不足の児童相談所に回されたらしい。
คือดาเตะอุตส่าห์ไปแบบ ไปให้ตรงนี้มาช่วยดูแลให้เงี้ย
何度も上に異動願いを出してるってよ。さっさと受理された方が子供たちのためだ。
แต่ไงก็เขาก็ต้องการขอการส่งตัวอยู่ดีอ่ะ
児童相談所で働くまっとうな人たちの名誉のためにもな。
また面倒かけちまったみたいだな。
ขอโทษแล้วกันนะครับดาเตะซัง
いいさ。
เออช่างมันเถอะ
あのままはるかの子が野尻に渡されてたらと思うと、その方がゾッとする。
ไม่ต้องห่วงเรื่องเด็กฮารุกะนะ ที่โดนเขาไปอ่ะ
うちのさやにもあんな頃があったよ。今じゃもうすっかり大人になって手がかからなくなったがな。
นั่นจำได้เลย เซย่าของฉันน่ะเธอก็เติบโตแบบนี้แหละ
さやか。
เซย่า นี่ก็สิบปีมาแล้วใช่ไหมฮะ
ホストに引っかかって大騒ぎしてたのがもうじゅうねんも前か。
จากที่เธอโดนโฮสแกมเข้าไปครั้งนั้นนะ
ああ、あん時が俺の人生最悪の時期だったよ。お前に助けてもらわなかったら今頃俺もさやも
ใช่ ช่วงนั้นมืดมนที่สุดในชีวิตฉันเลยอ่ะ ทั้งฉันแล้วก็เซยะ
ダメになってた。俺はな、桐生、
เละเทะไปหมด นี่
お前にはまだあの時の借りを返しきれてねえと思ってるんだぜ。
คิริว รู้สึกว่าฉันยังไม่ได้ขอบคุณเรื่องทั้งหมดนั้นให้กับนายนะ
なら今日は伊達さんのおごりでいいな。
งั้นคืนนี้ดื่มกันหน่อยไหมฮะ
それでもうじゅうねんまえのことはチャラだ。
จะได้จ่ายหนี้ ให้เด็กสิบขวบคนนั้นนะ
まさかな。
<laughs>
そんなんじゃすまねえや。
แค่นั้นมันไม่พอนะ
少し言いづらいんだが、
คือมันก็พูดยากนะ แต่ว่าฉันมีข่าวให้นายนิด
やっぱり言わなきゃならねえよな。
ん？
หน่อย
はるかのことだ。
เรื่องฮารุกะ
はるかか。
ฮารุกะฮะ
どうしたんだ。
เกิดอะไรขึ้นนะ
あいつに何かあったのか。
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
実はさっき手術が終わってな。
เธอต้องผ่าตัดฉุกเฉิน
幸い一命は取り留めたんだが、
พวกเขาถึงจะช่วยชีวิตเธอได้
意識が戻らないんだ。
คอ คอมอะไรนะ
この先いつになったら目を覚ますか、医者にもはっきりしねえ。
なんだと。
ไม่รู้เลยว่าเธอยังพอมีสติสัมปชัญญะได้อยู่ว่า ขนาดนั้นเลยล่ะ แล้วเด็กคนเนี้ย
一体どうしてこんなことに。
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้นะ
なあ、お前今日一日神室町で動き回ってたんだろう。はるかが姿消してた間のことで何か分かったことは？
นายจะลองไปเดินในคามุโจหน่อยไหมล่ะ
何もない。
เผื่อจะได้รู้
沖縄を出た後、
ไม่รู้เลย เธอออกจากโอกินาวา
はるかはさんねんもの間、
หายตัวไปสามปี
どこでどう過ごしていたのか、
แล้วฉันก็โผล่มาตอนนี้
分かったことは何も。
นั่นคือทั้งหมดที่ผมรู้
そうか。
เข้าใจละ
ならやっぱり手がかりはこれだけになりそうだな。
งั้นก็ เผื่อไว้แล้วกัน
うん。これは。
はるかの携帯に入ってた写真のデータだ。
นี่คือโทรศัพท์ที่ดึงข้อมูลโทรศัพท์ของฮารุกะมาหมดแล้ว
事故で壊れてた携帯から復元できたのはこのいちまいだけだった。
เพราะว่าเครื่องเก่ามันโดนพังตอนเกิดอุบัติเหตุ
どこで撮った写真だ。
นั่นนี่อะไรอะไรอะ
この背景からじゃわからねえな。
แบ็กกราวด์มันบอกอะไรผมไม่ได้หรอก
いや、
ได้ดิ
この画像データからジーピーエスの位置情報が取れた。
ดึงข้อมูล จี พี เอส มาด้วยนะ
今時はそこから撮影場所の緯度と経度がわかる。
โทรศัพท์บ้าเนี่ยมัน
この写真の撮影場所はな、
เก็บรูปครบหมดเลยอะ แล้วรูปตรงนี้
広島だ。
ก็คือที่ฮิโรชิมา
広島？
ฮะ ฮิโรชิมาเหรอ
ああ、
ใช่
広島の
สักที่หนึ่งแถวแถว
尾道神街町の付近だ。
ชินไกโจ เมืองโอโนมิจิ
それじゃあ、はるかは沖縄を出た後、
จะบอกว่าเธอออกจากโอกินาวาไปฮิโรชิมาแล้ว
広島に。
みたいだな。
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
その後、どういうわけかまた神室町に戻ってきて、
ก็ตัดสินใจที่กลับมาที่คามุโรโจ
今日は赤ん坊と二人して事故に遭った。
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
はるかが広島にいたのがどのくらいの時期だったのかはわからん。
วันนี้ ฉันก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่
ハルトの父親が広島に。
เหมือนฮารุกะจะแบบ งั้นพ่อของฮารุโตะก็อยู่ที่ฮิโรชิมาแล้ว
その男なら今まではるかに何があったのか、なんで今日神室町にいたのか、きっとその答えを持ってるはずだ。
ถ้าไปที่นั่นน่าจะรู้คำตอบทุกอย่าง เอาไงล่ะ
さて、
คิริว
どうする、桐生。
そいつから聞きたいことは山ほどある。
จะบอกว่าผมมีคำถามมากมายกับคนคนนั้น
だがその前に俺は、
ตอนที่ผมเจอเขาแต่ว่า
はるかの親代わりだ。
ก่อนอื่นผมต้องสอนบทเรียนเขาก่อน
大事な娘に赤ん坊を産ませて、
เกี่ยวกับการให้กำเนิดลูก
挨拶にも来ねえその若造に、説教の一つも垂れてやらなきゃ
เขาต้องเรียนรู้
気が済まね
การเป็นพ่อที่ดูแลลูก
え。明日、広島に行く。
ผมจะไปที่ฮิโรชิมาพรุ่งนี้
ハルトも一緒だ。
กับฮารุโตะ
俺はあんまり賛成できねえけどな。
ต้องไม่แน่ใจนะว่ามันจะดีหรือเปล่าอ่ะ
ん？
広島には
ฮิโรชิมานะเป็นพวกของกลุ่มโยเมย
陽明連合会が。
陽明連合会か。
陽明連合会っていや、
หลังจากที่โอมิกับโทโจ
近江連合、東城会に次ぐ誰もが認める日本裏社会ナンバースリーの組織だ。
ก็ยังพอจะมีกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นอันดับที่สามอยู่ในโตเกียวเอ้ยอยู่ในญี่ปุ่น
他の組織と手を結ぶことなく
พวกเขาไม่เคยร่วมมือกันมาก่อน
常に独立独それでいて好戦的というわけでもない。
แต่ว่าเพื่อให้ทุกอย่างนั้นปกติดีก็ต้องร่วมมือกัน
一見すると穏健派に見える組織だが、敵が自分の島に足を踏み入れようなら、手段を顧みず敵を駆逐する。
พวกเขาไม่ได้สนใจพวก
あの近江連合でさえも、ただの一度たりとも戦争して勝った試しがない。
ผู้บุกรุกแน่นอน โอมิก็ไปทำยองแล้วแต่ว่าก็โดนผลักออกมาจากพวกโยเม
ああ、広島には触れるなという話は
คือผมก็จะบอกว่าผมไม่ค่อยไปฮิโรชิมานะ
昔兄貴分たちからもよくされたな。
陽明連合会は
แต่ไม่มีใครบอกว่าทำไม
天下を警棒せず、
พวกโยเม
あの名将
มี การปฏิบัติการสุดยอด
毛利元就と同じやり方で会長の来栖健は広島という地を守り続けた。
来栖健か。
ทาเครุคุรุสุ
当然お前も裏社会で生きているなら名前くらい聞いたことあんだろう。
ฉันแน่ใจเลยว่าชื่อนี้จะทำให้คนหลายคนรู้จักเลย
戦後に名を馳せた博徒であり、生ける伝説とまで言われる男だ。
เพราะเป็นนักพนันที่มีชื่อเสียงก่อนเกิดสงครามเอ้ยหลังจากเกิดสงคราม
ああ、だが俺が東城会にいた頃から実際にあったという話は聞いたことがない。
陽明連合会は外部組織との交流が全くないため、極端に情報が少ない。
โยเมก็ตอนติดต่อกับพวกภายนอก อืมแล้วก็แทบไม่มีอะไรเกี่ยวกับพวกเขาแล้ว
警察でも昭和ごじゅうねんだい以降、
แต่ว่าตำรวจก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาตั้งแต่ช่วง
来栖健の行動を何一つ確認できていないんだ。
ปีเจ็ดสิบแล้ว
生きているのか死んでいるのか、
มันนานขนาดนั้นหรอวะ
それすらわからないということ。
แต่ก็ไม่มีใครรู้สินะว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
生きてるとすりゃひゃくさいに近いはず。そんなじじいがどうやって広島のイケイケをまとめ上げているのか。組対四課の噂じゃ、来栖健という人間はすでに存在せず、若頭の小清水というのが実質的なトップとして
แต่อายุขนาดนี้นี่ก็จะถึงร้อยแล้วมั้ง แต่จากข่าวคือเนี่ย ก็เหมือนเขาตายเสียชีวิตไปแล้วนะ
組織を動かしているという話なんだがな。
แล้วก็มีกัปตันชื่อโคชิมิสุมาแทน
とにかく広島は
จะพูดง่ายๆก็คือแม้กระทั่งตำรวจก็ยังบอกไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นภายในใต้เงาของฮิโรชิมานั้น
警察でもよくわからない謎だらけの危険地帯って。
そうだ。だからお前が足を踏み入れりゃ、
อืมนั่นแหละ ทำไมผู้คนถึง
場合によっちゃ東城会と陽明連合会との一大戦争の引き金を引くことにもなりかねない。
ไม่ค่อยอยากเข้าไปเท่าไหร่ พลาดแค่ครั้งเดียวแล้วก็ได้จุดชนวนระหว่างโทโจกับโยเมแน่
今の俺は堅気なんだ。
แต่ผมเป็นแค่ประชาชนเท่านั้นนะ
どう動いたところで
ผมไม่มี
何も起きゃしねえよ。
แรงจูงใจอะไรแบบนั้นหรอก
はあ、
แบบจุดชนวนได้
まあ、お前ならそう言うに決まってると思っていたがな。
แหมฉันก็รู้นะ ว่านายจะพูดแบบนี้
伊達さん、
น่าจะสั่ง
俺が東京を離れている間、
ลองผมไม่อยู่ที่โตเกียว ขอให้คุณช่วยดูแลฮารุกะด้วยนะครับ
はるかのことを頼むぞ。
ああ、
อืม
こっちは任せてくれ。
จะให้มั่นใจนะแต่ว่าเธอจะไม่เป็นไร
言えば秋山のやつもついててくれるだろうしな。
อากิยามะก็น่าจะช่วยดูให้อีกแรงหนึ่ง
しかしなあ、
แต่เธออย่างนั้นนะ
あのはるかがあんな可愛い子を産むなんてよ。
เด็กของฮารุกะนี่ น่ารักชะมัดเลย
誰よりも本人がいつまでも眠ってらんねえって思ってるはずだ。
อยากจะรู้จริงๆนะ อยากให้เธอฟื้นขึ้นมาเร็วๆเหลือเกิน
はるか必ず目を覚ます。
ไม่รู้ว่าถ้ายังไงฮารุกะก็คงตื่นขึ้นมาแหละ
だからよ、桐生。それまでに必ず
เมื่อเธอตื่นขึ้นมาคิริว
ハルトの父親連れてきてやってくれ。
นายต้องหาพ่อฮารุโตะให้เจอ
ああ。
เอาละคิริวจะเดินทางไปฮิโรชิมาเปิด map ใหม่กันนะฮะ จะไปหาพ่อของเด็ก แต่จะหาเจอไหม เดี๋ยวต้องตามต่อกันใน chapter ต่อไปนะครับ ตึงๆนะ แต่ก็อยากให้น้องเจอพ่อแหละ แล้วก็ให้ฮารุกะฟื้นขึ้นมาสักทีหนึ่ง เรื่องราวในของคิริวในฮิโรชิมาจะเป็นไงต่อไปติดตามชมครั้งหน้านะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ สวัสดีครับ